ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมตัวเพิ่มแรงดันไฟนะครับ ตัวเพิ่มแรงดันไฟจากแบต แบตเตอรี่เดิมของรถ ที่มันเป็น สี่สิบแปด โวลต์ครับ เพิ่มมาเป็น หกสิบ โวลต์ โดยใช้วงจร step up ตัวตัวนี้จะเป็นแบตลิเธียม อันนี้ชุดนี้จะเป็น สี่สิบแปด โวลต์เอ่อ ระบบ สี่สิบแปด โวลต์ครับ แต่อันนี้เราจะมาลองทดสอบแบตตะกั่วกรดกัน ตัวนี้จะเป็นแบตเดิมที่ติดมากับรถครับ โดยจะผ่านวงจรอัพไฟ ขึ้นจาก สี่สิบแปด ให้มันเป็น หกสิบ ครับ เดี๋ยวเรามาวัดไฟกันก่อนที่จะต่อเข้ารถกันครับ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเรามาวัดไฟขาเข้ากันนะครับ ไฟเข้าจะอยู่ที่ ห้าสิบสอง โวลต์ อ่ะเรามาดูด้านไฟออกครับ ด้านนี้ ไฟออกออกที่ หกสิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้ ส่วนขั้นตอนการต่อตัวเพิ่มแรงดันไฟนะครับ ควรต่อสายจากแบตเตอรี่เข้าที่ตัวเครื่องก่อนนะครับ แล้วคอยต่อสายจากออกจากเครื่องไปหากล่อง control ครับ เพราะว่าถ้าเราต่อกล่อง control ชุดนี้ เอาไว้ก่อน มันจะมีกระแส spark ตอนเราต่อไฟจากแบตนะครับ อาจจะทำให้ตัวตัวนี้เสียง่ายครับ เพราะว่าตัวนี้ ลึกๆแล้วก็ถ้า ไฟกระชากบางทีก็เสียได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาลองดู ที่แบตแบตเดิมที่ที่อยู่ในรถกันก่อนนะครับ นี่จะเป็นแบตเดิม แบตเดิมจะอยู่ที่ สี่สิบสี่ ครับ ตัวนี้ถ้าจับ จี พี เอส จะอยู่ที่ สี่สิบ ในการวิ่งนะครับ อ่าแล้วเรามาลองสลับ สลับแบต ที่เราได้ ลองทำดูนะครับ ว่าจะ ความเร็วเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ก็ได้สลับสายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือจะมีสายที่ออกมาจากแบต วิ่งมาเข้าวงจรเพิ่มแรงดันไฟ ตัวนี้ ชื่อของเขาก็คือจะเป็น step up ครับ แล้วก็จะออกออกไปเข้าที่ตัว กล่อง control ส่วนล้อก็ใช้เป็นล้อเดิมอยู่นะครับ ให้ดูล้อกัน ล้อเดิม สี่สิบแปด โวลต์ สามร้อยห้าสิบ วัตต์ครับ เรามาดูความเร็วที่ได้เพิ่มขึ้นนะครับ ประมาณ ห้าสิบสอง ครับ ส่วนถ้าใครอยากตั้งให้ไฟสูงขึ้นหรือต่ำลงก็มาตั้งที่ตัววอลลุ่มสีฟ้าครับ ก็คือความเร็วในการตั้งก็ จะเพิ่มหรือลดก็อยู่ที่ตัวตัวนี้ด้วยครับ โอเค เดี๋ยวผมลองเทสให้ดูนะครับ ตัวตัวนี้ยังไม่ได้ตั้งนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบสาม เดี๋ยวมาลองตั้งดูครับ ก็ เพิ่มไฟก็คือหมุนตามเข็มนาฬิกาได้เลยนะครับ ตอนนี้ ห้าสิบแปด แล้วครับ เพิ่มขึ้นจากเดิมเยอะเลยครับ แต่การตั้งไฟแบบนี้ก็ มีผลเสียก็คือ อ่า แรงดันที่สูงขึ้นก็ย่อมกินกระแสที่มากขึ้นนะครับ ยังไงก็การตั้งก็แล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละท่านเอาละกันนะครับ ตัวนี้ก็คือจะมาลองดูว่าแบตเตอรี่เดิมที่ติดมากับรถ ผ่านชุด เพิ่มแรงดันไฟ จะสามารถวิ่งได้ความเร็วเท่าไหร่แล้วก็ระยะทางไกลเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวขาวๆนี่ยังอันตัวนี้จะเป็นลิเธียม สี่สิบแปด โวลต์อยู่ ทีนี้ถ้าจะเอามาใส่ตัวเพิ่มแรงดันไฟก็คือพื้นที่ไม่พอแล้วครับ พอดีแบตมันเป็นลูก ค่อนข้างใหญ่ ส่วนปัญหาก่อนที่จะเอาไปวิ่งทดสอบกันคือเมื่อคืนฝนตกครับ เลยทำให้ระบบรถมันรวน เพราะว่าน้ำ น้ำมันได้สาดเข้ามาที่ตัว ไฟเลี้ยวกับเสียงแตรรถครับ ถ้าเสียบ connector ไว้ระบบมันก็จะรวนแล้วเสียงเตือนมันก็จะดังขึ้นเองครับ ส่วนอีกปัญหาหนึ่งที่พบ ก็คือจะ digital meter ครับ น้ำเข้าไปแล้วครับ นิ่งสนิท เดี๋ยวต้องแก้ไขในส่วนนี้ก่อนครับ เดี๋ยวจะมาลอง วิ่งทดสอบดูว่าได้ได้ระยะทางเท่าไหร่ครับ ขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เอาไว้มาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ